สบายดีพี่น้องบ่สุขสุขคนบ่ส่งสบอนนะจ๊ะเด้อ ข้ามันยางเดาะเบิ่งไอ้ บักมะม่วงจ้ะ พามาเบิ่งบักม่วงจ้ะพาเข้าสวนกันจ้ะพี่น้องจ้ะ พาเขาหัวเข้าสวนนะจ๊ะเด้อ พาเขาหัวเข้าสวนเบิ่งบักแมงโก้หรือว่าบักม่วงนะจ๊ะเนาะ นี่ เต็มเลยจ้ะ ม่วงจ้ะพี่น้องจ้าลูกคักจ้ะ ไงเลยเด้อจ้ะ ไงเด้อ ท่านนี่น้อยใหญ่เด้อโอ้ยทิมเพิ่นทิมลูกเนาะ ทิมลูกเนาะใหญ่ ทิมลูก ลูกคักปีนี้นะ ลูกคักอีดีพี่น้องปีนี้ลูกคักอีดี ยอมรับเลย ว่าเขาหัวเขาสวนคือเก่าเด้อพี่น้องเนาะ นี่ลูกคักจ้ะ หมกม่วงลูกคักอีดีปีนี้ลูกคักอีดีปีนี้นะ ไปย่างเขา ย่างไปเบิ่งพ่อใหญ่ไปอัน ขอบปลากล้วย กล้วยแก่บ่ได้เด้นี่แม่ให้ไปเบิ่งกันจ้ะ อะไรสิ ปลากล้วยด้วย แจ้งดีเป็นหายโอ้ผู้ดูว่าหัวปีบ่ได้ตัดพี่น้องเอ้ย หัวปีไม่ได้ตัด ปีนี้อันต้นนี้บ่ค่อยรกเด้อพี่น้องเด้อนี่เพราะว่าจังไดบุนี่ ปีนี้บ่บ่บ่รกจ้านี่ งามเมืองย่านี่ อันนี้ก็งามเมืองย่า อันนี้ให้แต่ออกดอกจ้ะให้แต่ออกโอ้ยบนเต็มเลย เท้าหัวปีพ่อใหญ่ หัวปีสุดผู้จะเท่าไรคืออันนั่นน่ะ เอากล้วยหอมทองคือฮักกันหิ เอากล้วยแก่ว่าได้ตัวดิแม่นี่ เท้ากล้วยแก่ว่าได้พอ นี่ จำแก่ก็ไหนดูอย่างอ้วน นวดนี่ออกดอกเต็มด้วยจ้ะพี่น้องจ้า ผ้าเขาหัวเขาสวนย่ำคำคำเนาะ ย่ำแรง อันนี้ซ่องสาวดาวผ้าแซ่บแล้วพี่น้องเด้อ อ่ะ นี่อันนี้คนงานจ้ะพี่น้องจ้า คนสวนเบิ่งกล้องไอ้ที่คนสวนเบิ่งกล้องเนี่ย
น้ำไหลแจ๊ดเลย
โอ้ยมันขำเลยเว้ยพ่อเอ้ย อันนี้เพิ่นเผาอันนี้มันก็ได้ ขวดไม่ได้ออกมาจ้ะ เบิ่งพุ่น แสงอย่างจะเลย โอ้อันนี้กำลังออกดอกเท่าโอ้กำลังออกอันนี้ปงยอด มาเขียบมาเขียบบังน้อยหน่า มาเขียบมันโดนน้ำจ้ะ เบิ่งพักเบิ่งพักสวนครัวนะคะ อันนี้ เด็กเก็บไปให้อัน บ้านป้าว่าอะไรโอ้อันนี้มันแก่ผุจนหล่นเนาะ กอกน้ำ มากอกน้ำนะคะมากอกน้ำว่าเนี่ยร้านพ่อใหญ่มาขอก็เลยตัดให้ไก่สิเบิดละ เนี่ยมะม่วงใหญ่ออกดอกเต็มเปียะได้เด้อดิเด้อ ม่วงใหญ่ เอ้าเมื่อน่ะเห็นหน่วยสองหน่วยเออนี่ผู้ใดเสียแปะนั่น หลอกออกเต็มเปียะเลยจ้ะนี่ ออกดอกพี่น้องเลย ใน ดอกเพิ่นน่ะ แค่ให้เบิ่งอ่ะ พ่อใหญ่ได้หดน้ำพี่น้องโอ้ยโอ้ยปีนี้น่ะ สิดกคือเก่าเลยนี่ สิดกคือเก่าเลย พ่อใหญ่ได้หดน้ำอยู่จ้ะเห็นบ่น่ะ อันนี้ผักกระโดนจ้ะ ผักกระโดนน้ำจ้ะ แค่ว่าปลูก ปลูกเอาเอง สาวลาวพาแซ่บนะคะ ส้มผู้กำลังเป็นลูกนะคะส้มผู้ค่ะนี่ ส้มผู้ ส้มผู้ อะไร มันไปเก็บเก็บไป เก็บผ้า ส้มผู้ เมื่อก็จะเห็นอะไรที่พอเอ้ย อยู่ซื่อๆก็แขวบังเทิงอะเต้ย เห็นไหมสิแขวบังเทิงมันไม่ค่อยเห็นงานเลยนะ ส้มผู้จ้ะพี่น้องจ้ะ จ้ะพี่น้องจ้าคลิปนี้ก็ไม่ยังไงเด้อพี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามจ้ะ กดบักกะลิงนะจ้ะเนาะ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะจ๊ะเนาะ เอา ให้อีกประจำซอกแล้วเก็บผ้า เห็นดอกแกะเมือดเมือด ให้นี่ก็เอา
เออหวัดดีค่ะ
สวัสดีค่ะเก็บผ้าก็ได้เก็บผ้าจ้ะพี่น้อง จ้ะพี่น้องจ๋าคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้จ้ะพี่น้องจ๋าฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจ้ะ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ของสาวลาวพาแซ่บด้วยพี่น้องเนาะ ตอนที่เขาเบิ่งคลิปก็ขอให้พบความ เจริญรุ่งเรืองจ้ะพี่น้องจ๋าขอบคุณที่เขามาติดตามให้ ส่องสาวลาวพาแซ่บว่าจ้ะเนาะบ๊ายบายจุ๊บๆจ้า